ไปเห็นไปหาเซเว่นไง
สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีมีของมาฝาก เดี๋ยวแบ่งกัน
จ้า
ครับ
อันนี้แฟนรายการพี่บัว
ครับ
จากพังโคน สกลนครนะ อ่ะอันนี้เขาเอามาให้ผมแต่ ผมมอบให้น้องโรสลองรีวิวทานหน่อยหนูนาแห้ง เป็นไงลองชิมดู
อันนี้คือหนูนาแห้ง
ใช่หนูนาแห้งเอาไปทำอะไรได้
หนูนาแห้งผัดเผ็ดอะค่ะพี่
โอ้โหเยี่ยมเลย
ต้องผัดเผ็ด
ลองแกะหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
หน้าตามเป็นไง
หนูนาแห้ง ได้ค่ะได้ค่ะเยี่ยมเยี่ยม
อ่าได้ อ่า
เยี่ยม
หวานมาหาพี่เต้ยหน่อย
พี่ชายกันชายพร้อมนะคะ
นะ หาพี่เต้ยหน่อย
ของของหากินยากนะนี่
อ่ะอันนี้ให้ให้หนูไปลองชิมดูดิรีวิวแกะเป็นหนึ่งอัน หน่อไม้ดอง
เอามีดมาดิ
อ่านี่เชฟเชฟของผมทั้งสองคน
หนูนาแห้ง
อันนี้เชฟหวานนี่เชฟโรส
ทำไมมีดคมจัง
อ่าเชฟอันนี้เชฟเชฟหวานนี่เป็น เชฟอ่า
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งอาหารไทยนะฮะอาหารไทย
นี่อาหารอีสาน
อันนี้เชฟอาหารอีสานครับเชฟอาหารอีสานอ่ะลองไปลองนี่หน่อไม้ดองสกลนคร
อืม
เป็นไงแกะแกะแกะ
สวยเชียว
ไหนดูดิดูหนูนาดิ โอ้โห โหดมากอ่ะ
เขาทำแบบสะอาดมาเลยนะ
เหรอคะ เยี่ยมเลยไหนดูหน้าตาดิ
สวย
เหมือนหนูเลย
แล้วก็ถ่ายแล้วถ่ายแล้วก็โอ้โหนี่ฮะ
แน่ เห็นไหม น่ากินไหมเหลือง
อืม
น่ากินไหม
แน่ น่ากิน
น่ากินใช่ไหมโอ้โหมันหนูอะไรอ่ะว้าย
น่ากินค่ะน่ากิน
เดี๋ยวจะผัดใส่เดี๋ยวจะผัดใส่หมูสามชั้น
ไม่คุณ
ไหนอะ
พี่ยายชัยสองตัว
อ่ะ อันนี้ลองไปรีวิวคนละขวดอ่ะหน่อไม้ดองเป็นไงนะหน่อไม้ดองสกลนครอ่ะ
พี่หวาน
อ่ะ
เอาไว้ทำกินเราเลย
เอาคนละขวดดิ
ค่ะเอาไว้ทำกินเราเลย
ค่ะคนละขวดอ่ะแกะแกะแกะ
ทำที่ดีเลย
อันนี้ปลาร้า
ปลาร้าเหรอ
ปลาร้า
อ่ะปลาร้าไหนแกะหน่อยดิปลาร้าอ่ะปลาร้าอะไร เอาไปคนละขวดแล้วเราไป
ผัดเผ็ด
ไปทำเมนูมาให้พี่ไตทาน
อืม
ได้ค่ะ
นะแบ่งไว้ให้พี่ไตทานนิดนึง
พี่จะกินหนูไหม
บอกน่ากินเลย
อย่าถาม กิน อันนี้เป็นอ่านให้ฟังหน่อยปลากระดี น้ำปลาร้าต้มสุกปลากระดี
น้ำปลาต้มสุกปลากระดี
อ่ะมอบให้คนละขวด
อ่าขอบคุณค่
ค่ะ
อาหวานอ่ะอ่าคนละขวดอาหวานขวดหนึ่ง
ะ
อาชัยรับไปแทน
ครับ
อ่าแล้วไปลองอันนี้จะไปคิดว่าเป็นเมนูอะไร
จะน้ำพริกปลาร้าค่ะพี่
อ่า
พริกปลาร้า
หวานเป็นน้ำพริกปลาร้าแล้วของ
ของอะไรคะน้ำปลาร้าเนี่ยเหรอคะ
ของโรสล่ะ น้ำปลาร้านี่เป็นของอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครใช่
บ้านนา ปลากระดี
แบรนด์บ้านนา ใกล้บ้านหนูไหมวังสามหมอ
ต้องลองต้องลองส้มตำ
ใกล้กันเลยค่ะ
อันนี้ทานใส่กับอะไรดี
ส้มตำอะค่ะพี่
ใส่ต้มตามเอาวะล่ะเป็นไงดมแล้วเป็นไง
เอาหนูดมก่อนนะ
เออดมก่อนดมก่อนเป็นไง
เอารสชาติผ่านเลย
ไหนให้พี่ดมมั่ง
ผ่านผ่านผ่านกินผ่าน
โอ้โหเยี่ยมเลย
กินผ่านนะ
อ่ะลองไปทำรีวิวมาหน่อยนะ อ่ะ โอเค
อร่อย
อ่า
ไก่ไหมไปนี่
ฮะ
อร่อย
อ่าอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกหลายแบบ
ไปตลาดซื้อไก่
อร่อยจริงอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมีอีกหลายแบบเดี๋ยวมีอีกหลายแบบ
นี่มา sample หมดเดือนอะไรนี่ sample
ข้าวเหนียวจิ้มอย่างอร่อยเลยเนี่ย
โอ้โหอาชี้จิ้มให้ดูหน่อยดิอ่าจิ้ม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 โชว์
เอาจริงๆหนูพูดจริงๆนะคือว่าไม่ต้องใส่อะไรเลยอ่ะ
จิ้มโชว์โอ้โห
จริงๆ
โอ้โห
เชื่อหนูนี่ถ้าหนูว่าผ่านก็คือผ่านเลย
นี่
อร่อยมาก
จิ้มอย่างนี้เลยนะ
เขาลงขวดเท่าไหร่พี่
อืม
นัวนะ
อืม
อ่ะให้พี่หน่อยให้พี่ตาย
อืม อืม อร่อย
เขาเคาะราคายังพี่
ฮะ
น้ำปลาร้าเขาเคาะราคายัง
อร่อยมากเลย
ยังไม่รู้เลยอ่าเดี๋ยวพี่ลองหน่อย
ไม่รู้เลย
จริงๆเชื่อหนูนี่
อ่า จิ้มละ
เค็มละเอาเพิ่มอีก
พอละพอละ
อ่ะ อืม
อืม ทำอะไรวะรส
ไม่ต้องเพิ่มมะนาวเลยหรือน้ำปลาเนี่ย
อารมณ์แบบแจ่วมาเลยนะ
ใช่แจ่ว
แจ่วนำมาเลย
ทำแจ่วกับปลาดุกไงพี่ปลาดุกย่างอ่ะ
เนี่ยแจ่ว
อ่ะมามาทำแจ่วปลาดุกย่างหน่อย
เออ
ได้
ทำแจ่วปลาดุกย่างอ่ะ
อ่าทำแจ่วปลาดุกย่างหน่อยอ่ะมาละมาละ
ปลาร้ามะนาวอ่ะ
อ่าเยี่ยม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 
เอออร่อยว่ะปลาร้านี่ไม่ต้องไปเพิ่มกับนี่นะ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
ให้ตังค์ไปเติม
ปลากระดีใช่ไหม
เขาขายยังไงพี่
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขายให้
อืมได้ได้
อ่านะ จัดไปจัดไป
อร่อยจริง
นี่เจ้าของอยู่ญี่ปุ่นนะ
ๆอร่อยน้ำปลาร้าเขา
เขาสั่งให้ลูกน้องเขาส่งมาให้
เหมือนไอ้พวกไม้พวกอะไรพวกตุ๊กกี้อะไรพวกเนี้ยทำปลาร้าหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออนี่แหละ
มัมอย่างเงี้ยทำปลาร้า
เขามาฝากขายเขามาฝากขายอ่ะ ก็
มัม
พี่บัวนะครับแฟนรายการ
เออทำน้ำ
จาก
เออ
ปลาร้าหมด
ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สินค้านี้ก็เป็นของที่
ไม่มีองค์กร ใช่คนเรือ
ของครอบครัวเธอ
นู่นอเมริกาอยู่อยู่บ้านสบายเลย
จากเอ่อ จาก
นี่เขาเยอะครับคนนั้นไหม
ปลาร้าบ้านนา
อำเภอพังโคน อำเภอพังโคน
ใช่
จังหวัด สกลนคร
อย่างอร่อย
นะครับ
ข้าวปลูกอะไร
เลยไม่ต้องเพิ่มอะไรเพิ่มแต่พริกป่น
อันนี้ของพี่นะ
ยากไรเขาก็ให้
อย่างเดียว
โอ้จะทำไมทำเยอะจังอ่ะ
กิน คนไหนไม่มีงานทำก็
แบบอร่อย
อ่ะลองดู
ไปทำที่ไร่ที่สวนเขาสบายไหมเพียงพอ คนใจดีอย่างนี้แหละ ครับ
นี่ฮะใส่อย่างนี้ง่ายๆนะ
อยู่บ้านเลย ก็แหละ
ใช่ค่ะพี่
ถ้าเหลือถ้าเหลือก็ใส่ถุงไม่ได้ไปกินที่ห้องอ่านี่ฮะใส่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยแล้วก็หอมโรย
เขาไล่เยอะที่นาเยอะ
กระหอมโรยนะ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆ
สวัสดีค่ะจ้าปลาดุกเหลือพี่ชัย
เหลือครับ
ค่ะเอาปลาดุกตัวหนึ่งให้พี่เขา
แล้วก็เอา นี่ฮะใส่เข้าไปเลย
ร้อนๆเลย
หอมโรยเลยนะคะ
ครับหอมโรยเลยนี่ฮะจัดไป
ผมอยู่ดอนเหมือนกันครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้าเคาะราคามาเมื่อไหร่ก็ฝากแฟนรายการอุดหนุนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ย้อนที่ภาคเหนือตอนบนหรือตอนล่าง